เป็น การ ที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับสัตว์นะ ในบริเวณที่ที่ทำการของ เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งเนี่ย มีกวาง เอ้ยมีกวางอะไรล่ะ มีเก้งและกวาง ผมตื่นเต้นเพราะว่าอะไรวะ ข้างหน้าผมอะมีกวาง หรือเก้งเนี่ย เดี๋ยวขอดูชัดๆมี น่าจะเป็นเก้งนะครับ อยู่ตรง ข้างหน้าผม ผมขอซูมนิดนึง มี เก้งครับสองตัว นะฮะกำลัง เล็มหญ้าอยู่ นะ สวยมากเลยอ่ะ คือผมมองจากตรงนี้เนี่ยด้วยตาเปล่านี่ ชัดเจนมาก ตรงนั้นมีลูกเก้งครับ ตรงริมลำธาร ตัวน้อยเลย ผมผมจับภาพได้พระเจ้า มันเป็น ภาพของชีวิตนะครับ ที่มีความสวยงามแล้วก็ เป็นอะไรที่ ประทับใจมากนะครับ ก็ อยากจะวิงวอนทุกท่านครับ ให้หยุดการล่า หยุดการทำลายป่านะครับ แล้วก็หันมาช่วยกัน
หูเขาทำไมสีนั้นนะคุณ
หูเขามีสัญลักษณ์ติดอยู่ครับ เป็น น่าจะเป็นแท็กนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้คอยติดตามในเรื่องของ อ การบันทึก การย้ายถิ่นหากินนะฮะ แล้วก็โอ้ตรงนั้นฝูงเบ้อเร่อเลยฮะ มี สามสี่ ตัว เพื่อนๆคงเห็นนะฮะ เป็นภาพที่น่าประทับใจมาก แล้วก็
ไม่ใช่กวางนะคุณกวางเสือดาวเหรอ
เขามองมาด้วย เอ่อ เดี๋ยวผม
ดาว
ผม กวางดาวหรือเปล่า
กวางดาว
หรือเก้งผมยังไม่ ไม่ ไม่ชัวร์
กวางดาว
แต่เดี๋ยวผมจะขอ อนุญาตมั่วๆไปก่อนนะฮะ คือผมดูจากเขา แล้วเนี่ย น่าจะไปทาง เก้ง เอ้ย หรือกวางดาว เอ๊ะ หรือเก้ง <laughs> งง ไม่ใช่หรอกครับ เพราะกวางดาวมันน่าจะอีกแบบหนึ่ง อืม กวางครับ กวาง
โอ้ยนกสวย
โอ้ ข้างบนจากถัดไปจาก จาก ฝูงนี้ก็มีอีกเยอะเลยนะฮะ แล้วก็มีนกบินไปบินมา มัน น่าประทับใจมากครับ แล้วก็ เสียงของไก่ป่า ที่มีอยู่ ส่วนเรื่องจะเก้งจะกวางดาวหรืออะไรนี้ผมยังไม่ขอ อฟันธงนะครับเพราะว่า ต้องขอเรียนว่าลืมเหมือนกันฮะไม่ได้ เข้ามาสัมผัสธรรมชาตินี้นานละ เดี๋ยวจะไป บอกกล่าวกันตรงตรงตรงเอ่อ ตรงคอมเมนต์บ็อกซ์นะครับว่า เป็นกวางหรือเก้งนะฮะ หรือว่าชนิดอะไร เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดินไปดูที่ป้ายคงจะรู้ มองมาทางเราด้วย สวยมากครับ ก็ก็อยู่รวมกันนะครับอยู่ในพื้นที่ อุทยานเลย เสียงไก่ป่าเพราะมาก เขาเขารู้ว่าเราไม่ทำลายเขานะครับก็ยอมให้ถ่ายได้โดยใกล้ๆ
ดูนกอะไร